สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยว สอง ชั้น เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา หมู่บ้านสิมิรันรึฟ ถนนพัฒนาชนบท สี่ เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพมหานครกันค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ เมื่อเข้ามาจะพบกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ เข้ามาเพียงแค่นิดเดียวค่ะ เจอวงเวียนก็เลี้ยวขวา ตรงไปให้สุดซอยเลยค่ะ หมู่บ้านนี้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีพื้นที่สีเขียวเยอะมากๆ ถนนหน้ากว้างค่ะ จอดรถหน้าบ้านได้ สอง คันนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวานะคะ เลขที่ หนึ่งห้าสอง ทับสองสามหนึ่ง นะคะ หมู่บ้านสิมิรันรึฟ ถนนพัฒนาชนบท สี่ แขวงคลองสอง ต้นนุ่น เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ พื้นที่บ้านเยอะมากๆเลยนะคะ จอดรถในบ้านได้ สอง คันค่ะ มีด้านข้างตัวบ้านที่ทำหลังคาไว้แล้วนะคะ แล้วก็บริเวณอีกด้านหนึ่งของตัวบ้านก็สามารถต่อเติมทำสวนได้ค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยจะมีคล้ายๆโฮมออฟฟิศนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์หนึ่งห้องค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบกับห้องโถงนะคะ บ้านจะเป็นบ้านรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ ที่สำคัญเนี่ยขายต่ำกว่าราคาประเมินธนาคารด้วยค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นบริเวณครัวค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัว built-in นะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านก็จะใช้พื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบชุดนะคะ พื้นปูกระเบื้อง เดี๋ยวเราไปชมบริเวณชั้นสองค่ะ บันไดมีพื้นที่กว้างนะคะ มีจุดพักระระหว่างบันไดค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยจะมีสองห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องนอนใหญ่ค่ะ กระจกจะเป็นกระจกที่ให้มุมกว้างขวางนะคะ ห้องแรกจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็อีกสองห้องนอนเล็กค่ะ พื้นจะเป็นพื้นปูลามิเนตนะคะ ฝ้าฉาบเรียบไฟดาวไลท์ แล้วก็ ชั้นสองจะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ การเดินทางก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เข้าออกได้หลายทางนะคะ ใกล้รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ แล้วก็ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ สำหรับท่านที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อผ่านข้อความที่ปรากฏอยู่ด้านหน้านี้ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ